สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแบบภาษาสปเปนกันนะคะ Hola a todos. h Oy, ¿qué boas las h i s t a s e s p a ñ o l e s a visitar las i u i n a s antiguas de Ayutthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อนค่ะไปเที่ยวยุทธยากันมา Fuimos a a l m o r z a r en el restaurante se llama Nimiti es un restaurante normal en el estilo tailandés. Es. Y las comidas que excelente, อร่อยมากๆเลย และคุณชายของเราอูนซินยอร์อามีเคลเลนเตสเลกุสโตตันโตต้มขาไก่มุโชมุโชอร่อยมากๆเลยอยากที่จะมาต้มยำเองค่ะอิเลปิดิโอลาโกซิเนราเกออัพเรนเดออิโกซิน่าต้มขาไก่ปอร์ซุกวันตาไปชมกันเริ่มเลยตั้งไฟฟุ้ยกเมดิโอเอร์บีลาเลเชเดโคโกปองกาลาเยร์บาเดลิมอนตะไคร ลาเซโบยาโรคาหัวหอมลาการงกาขาลาเยอร์บ in. ้าล in. ุยซาใบมะกรูดเสร็จแล้วอ in. ีซาลซาลซาลเกลือเกลือเกลือเค็มเอลคอนดิเมนโตเดโซปาผงชูรสอืมต่อไปอีลุยโกเอสเปราอูนโมเมนโตอัสตาเก้พูดัสโอเลอร์เอลอารอมาเดกอนดิเมนโตได้กลิ่นมันขึ้นมาแล้วก็อักเรก ปโยใส่เนื้อลงไปนี่ล่ะเอสตาไก่ไก่นั่นแหละปโยปโยไก่อีเอสเปราอุนโมเมนโตเอสตาไอไก่เนี่ยเกเอสตาเบียนโกซิโดมันเอสตาเบียนโกซิโดหลังจากนั้นก็โคเลโคเลโคเลคนคนกุ้งกุ้ง อีลุยโกต้มเอ็มมัสเลมอน o ล leche de ย o ล o เช่เดโคโค่หัวกะทิใส่ลงไปอืหลังจากนั้นคือกวันโดตรมินาอีลุยโกปลุยบาอีเอต u าสุกุชอบตรงไหนล่ะขัดเข็มใส่เข็มขัดเปรี้ยวใส่เปรี้ยวโอ้ม g ย d